มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ๊จงประกาศชวนรับหมูทอดไปขายกำไรกล่องละ 7 บาท ใครไม่มีทุนมาเอาไปเลยค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่ได้ส่งผลกระทบต่อประชากรทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทยนะคะ ต่างก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทำให้เศรษฐกิจต้องชะลอตัวค่ะ หลายๆสถานที่ประกอบการต้องปิดตัวลง หลายโรงงานต้องเลิกจ้างพนักงาน ทำให้ประชาชนหลายๆคนต้องตกงานไม่มีงานทำนะคะ ล่าสุดนะคะเจ๊จงหมูทอด ได้ออกโรงช่วยผู้ประสบภัยโควิด ได้มีอาชีพและมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ โดยได้เปิดให้ผู้ที่สนใจมีรายได้เสริม รับหมูทอดของเจ๊จงไปขายกำไรต่อกล่องได้กล่องละ 7 บาท ซึ่งทางเจ๊จงได้โพสต์ผ่านทางเพจ Facebook นะคะ ร้านหมูทอดเจ๊จงพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ทางเพจร้านหมูทอดเจ๊จง ได้มีการประชาสัมพันธ์ในการชวนวินมอเตอร์ไซค์คนขับรถแท็กซี่ ให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองในช่วงนี้ พร้อมทางไม่มีทุนไม่เป็นไร ทางร้านเจ๊จง ให้รับไปขายโดยไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ อยากชวนให้มารับข้าวหมูทอดเจ๊จงไปขาย ตามหมู่บ้านทั่วกรุงเทพ เปิดท้ายขายข้าวกำไร 7 บาทต่อกล่อง พร้อมเรียนเทคนิคการขายจากเจ๊จง ตัวจริงเสียงจริงนะคะ สนใจโทรศัพท์มาคุยกันได้ที่เบอร์ 097 156 3629 ค่ะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือในระยะยาว โดยผู้ที่ต้องการรับหมูทอดเจ๊จงไปขายไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ เพียงแค่นำหลักฐานมาแสดงกับทางร้าน และระบุพื้นที่ที่ต้องการเพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อนกันค่ะ จากนั้นขายได้เท่าไหร่ก็บวกกำไรไป ช่วยสร้างรายได้ในเวลาที่การทำอาชีพต่างๆได้รับผลกระทบอย่างในขณะนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมีรายได้มีอาชีพ สามารถติดต่อได้ที่เพจร้านหมูทอดเจ๊จงได้เลยค่ะ ขอขอบคุณหมูทอดเจ๊จงและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ